ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม 120,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับเนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงสายใต้แล้วนะครับนี่ครับเที่ยง 27 นาทีนะครับ ห้างพระเครื่องสายใต้เซ็นเตอร์นะครับ มาสายนะครับตามมาดีครับเฮงๆครับ โอ้โหมาไม่ทันพี่หนึ่ง
ไม่มีอะไรน้องไม่มีครับ
เฮงๆพี่ พี่ติ่งสวัสดีครับ เพ่นแล้วพี่ขึ้นห้างต่อ
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรตื่นเต้นนะพี่ ไอ้ ผมไม่แตงหูตัดหู
ไม่แต่งนะ
สภาพพวกนี้มันไม่แพงดิพี่ เท่าไหร่
คู่นี้เอา 9,000
9,000 ไม่รอด
ลูกค้าก่อนสวยนะ ยังสวยอยู่เลย งั้นซื้อพี่ 2,500 ไม่สวยเลย ไม่สวยเลยนะ นุ่มโคตรลึกเลย
อุ้ย บล็อกธรรมดาเลย
ถามแท่งหูอ่ะ
7,000พี่ ไม่ลองคำนวณดูนะไม่เป็นไรผมไหวประมาณนี้พี่
ตั้งมาตั้ง
ตังมา 7,000นะพี่เรียบร้อย
ย่อย
ไม่ไปก็ไปไลฟ์แบ่ง FC กำไร500กำไรพันจะได้แบบว่ารอจังหวะ ไปเฮงๆพี่หนึ่งเฮงๆครับพี่ สวัสดีครับเฮงๆครับผม นี่น้อง ไอ้รูป เท่าไหร่ปุโตะ
โต๊ะ เอา1,500พอสำหรับพี่
พี่ยังมีอยู่หลายบาทเนี่ย
มีต่อผม1,200อ่ะ
ดูสภาพแบบนั่นที
สวย
เอายอมไปก่อนเอาองค์เดียวนะ
ได้ครับ
ไอ ขอดูองค์นี้หน่อยเนื้อจัดดีป่ะเอาองค์ที่สามอ่ะวัด องค์ไม่อีกองค์นึง เท่าไหร่ครับอันเนี้ย
นี่เอา2,500ครับ
เนื้อจัดเลยพิมพ์นี้ไม่ค่อยเนี่ยยอมไปก่อนก็ได้เดี๋ยวโอนตังค์ให้ ขอเลขบัญชีผมหน่อย
ใกล้เคียง
ได้เขียน
ไม่ว่าได้สักพัน
มีต่อ1,200จริงๆเอาปะล่ะถ้าเดี๋ยวต่อ1,200จริงๆเดี๋ยวให้เปิดแชทให้ดูได้ไหม
เอาไป ไม่เป็นไรเอาไปกู้ที่บ้านเนี่ย
เอาไปฟูแต่พระสวย สวยเลยอ่ะ
เมื่อก่อน 3,000 สบายเลย
ใช่
จัดไหม
1,500ใช่ไหม
1,200ไม่ได้ขายง่ายหรอก พี่ไปขายสัก25
ไม่เป็นไร ขายได้มีกำไรถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ถือว่าประสบความสำเร็จเองใช่ไหม
เราซื้อมา700
เห็นไหมนี่ซื้อ700กำไร500ผมไปกำไร500ก็หรูแล้ว แต่เราก็ต้องเปิดก่อน
ใช่
เปิด 2,000 เผื่อเขาต่อเอ้ยเผื่อเขาไม่ต่อหรือเพื่อเปิด 2,500
ได้เงินพี่ก็ประสบความสำเร็จ ได้ออกกล้องด้วยนะเพื่อนซื้อพระแพงจังเลย
ไม่หรอก นี่จะเอาพระมาปล่อย ฮัลโหลครับ อ๋อโอเคพี่ผมอยู่ตู้ C11 ครับ C A B C อ่ะ C11 ครับผม ครับผมครับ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 สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากเฮงๆครับผม
รางวัลสุดท้ายของวันนี้นะครับ รางวัลสุดท้ายของวันนี้ได้แก่หมายเลข 965 ครับ 965
อย่างนี้ดอกเท่าไหร่ครับพี่
20,000ได้
20,000ไม่ได้เลย
หลวงพ่อเนียมครับ
ร้อยเขาเคลือบอะไรมาพี่ทาเคลือบอะไรเว้ย
น่าจะเป็นในน้ำยา
หมายเลข965ครับอยู่ไหนครับ
อะคริลิกที่ทำไอ้
ยกมือเลยครับ
รูปวิทยาศาสตร์อย่างนั้น
ไม่น่าเลย
ผมก็ได้มาอย่างเงี้ย แต่กลัว ไม่รู้มันหักว่าพี่
965นับหนึ่ง อยู่ไหนครับยกมือให้ทีมงานเองเลยนะครับ
กลัวมันจะหักไอ้นั่น กลัวเหมือนกันพี่ซื้อได้ซื้อไม่แพงครับพี่พวกนี้
ยกมือเลยครับ ได้
เจบัตครับยกมือด้วยครับเจบัต
หมดเลยนะพี่นะอ๋อเป็นพระ
อันนี้หลวงพ่อแปด
พวกนี้กลัวพี่ไหม พวกนี้กี่ตังค์ครับไม่รู้พี่
อันนี้3,500
อ๋อ3,500น่าจะใกล้ๆเคียงมั้ง นี่อะไรแมกกะไลท์นะ ยอมก่อน ยอมก่อนครับพี่
ได้
อันนี้เด็ดกลัวเลยพี่ ซื้อแรงไม่ได้เดี๋ยว เหนื่อย ขาพี่เฮงๆครับผมครับสวัสดีครับ
ไปซื้อกับเธอเดี๋ยวแกบอกว่าเอาไป100
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ พี่อ้วน สวัสดีครับ
เออ เป็นไง
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยพี่
ก็เขาเล่นตอนนี้อาจารย์
อาจารย์ดิเรก
แต่เราก็เล่นพระเก่านะ
ใช่
พระเก่าไปด้วยอาจารย์ดิเลกไปด้วย แล้วมีซื้ออะไรอ่ะ
แน่นอน พอได้ย่อยๆพี่เพิ่งจะมา
เฮ้ยคุณฝีมืออยู่แล้ว มีอยู่เรื่อย
เหนื่อยชั่วโมงนี้
นะ
เฮงๆพี่
จะไปเหนื่อยอะไร เหนื่อยตอนไหนตอน
นั่นแหละเห็นไหมเรามันอย่างเงี้ย พี่ไปดีครับ แน่นอนนี่ พอได้นะพอได้นะ ครับ ครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้หลายชิ้นยังครับ
ฮะ
ได้หลายชิ้นยังครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะพี่เนาะ หายากครับพี่เนาะ เฮงๆครับพี่ครับสวัสดีครับ
ดูก่อนได้นะคะ
ไว้รุ่นนี้ไม่เจ๊อาจารย์
หยุดก่อนหยุดก่อน
เยอะ
แพ้เยอะ
เยอะ
ไม่ร้อน พรุ่งนี้ต้องตัดออกไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ วันศุกร์
พรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้วันศุกร์
วันพรุ่งนี้วันศุกร์อะไร
โทษนะครับพี่
อ๋อหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
ศุกร์
อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เท่าไหร่เดิมเนี่ย
อะไร เนื้อ7,500ครับ
โอ้75ครับผมครับ
สวยนะแถมเลย
ได้ได้พี่ แล้วยังปลาล่ะครับพี่
ปลาเอา6,000นั่น อ่า นี่น่าจะย่อย
ย่อยครับ
เดี๋ยวให้น้องมัน ไม่ใช่ถุงพลาสติก
ตกใจ น้องชอบสวนได้เลยนะ
ปลา
ปิดร้านแล้ว
4,000ได้ไหมครับพี่
ปลา4,000เอาตังค์มาจ่ายไปเลยจะปิดร้านแล้ว
ครับ ครับ
อย่าเสียงดังสิ
<laughs> ลูกค้าตกใจครับ อย่างนี้ครับพี่
เรา มีตัวเลขมาเราพิจารณาได้ ไอ้อย่างนี้ 3,800 เงิน
พอ 3,800
อันนี้เงินนะ
ปวดหลัง
3,800 ถ้าอันนี้ก็เอา1,300นี่ 1,300
อืม ครับ
น้องเขาเก่งอะดูแบบของเก่า
โอ้แต่มันบอกเลยไงมันดูง่ายปากมันจะติด นะ
อันนี้หลวงพ่ออะไร
ปากมันติดเพราะเดิมไง
น้องเก่ง
ปากมันจะติดเนี่ย
ครับ
แผลดูง่าย
อันนี้บล็อกตรงตรงบล็อก
นี่ตรงบล็อกเลยเพราะเดิมตรงบล็อกเป๊ะเลยเนี่ย
อันเนี้ยพี่มีพวกเนื้อเงินเนื้อทองคำด้วยนะ
อ๋อครับพี่
แม่งดูง่ายชิบหายเลยวะ
อ้าวแกะให้ดู
ปากมันต้องชนซุ้ม
ปากชนซุ้มนี่เราเรียก
ไม่เกยซุ้มไม่เอาเลย
นี่เราไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยหายากไอ้น้องเอ๋ยไป
ครับ
น้องเก่ง
4,000 จบน้องมันเก่งอยู่แล้ว
อืม
สวัสดีครับ ตามเกมเลยรู้จานเขาเหมามาไม่แพง
ตามเกมตามเกมแบ่งไป
<laughs> อย่างนี้ครับพี่
ไปหล่นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อันนี้ 4,500
อ๋อ4,500
4,500
อันนี้หนังหนูหนังหนู
เอาเลย
หนัง
นี่
ขาย
หนู
ดูไหมในนี้ก็
ไม่แพง
แบ่งต่อได้สวนได้มาเลย
มีอีกนะหนู
ครับพี่
ชั่วโมงนี้
เดี๋ยวพี่แกะให้ดูในนี้ก็เผื่อมีพระที่หนูชอบนะ
ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้
แต่พระเก่าจะขายยากหน่อยพี่ตอนนี้ ถ้าไม่หลักจริงอะนะ
แหม
แต่ก็ยังไงก็มาเหมือนเดิมแหละ
เชื่อพี่เยอะต้องเก็บก่อนยังไงก็ได้ยังไงก็มา
ครับพี่
เศรษฐกิจดีๆอ่ะ
เอาใหม่อ่ะ
ไม่ต้องห่วง
แป๊บเดียวเดือนเดียวจบ
ใช่ ครับ อันนี้ส่วนไม่ว่ากันนะ40ได้ไหมพี่
ตีโอ้ไม่ได้ไอ้ขาดทุน
วันนั้นผมก็ขายไปใกล้ๆ50เหมือนกันพี่
ขาดทุนว่ะ
โอ้ยน้องซื้อจริงนะ
เอา เอ้ยผมซื้อคุณสี่ผมซื้อคุณ43
พิมพ์อะไรวะ
45เอา45เอาเน็ตเอา
เผื่ออีก500ใช้ได้อยู่
<laughs>
เฮ้ยซื้อ 45นี่
แล้ว
ใช่ใช่
ซื้อจริงๆซื้อ45อันนี้มันสวย
ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้เท้าสวย
อ๋อโหนี่แชมป์เลยทำเป็นเล่นไป
ซื้อ40 บาท
ซื้อ40กว่าเหมือนกันเอาไม่เอากำไรหรอกเอา45ไป
จัดไปพี่
จัดไป ไอ้สวยจริงสวยจริงอันนี้สวยจริง สวยจริงดำปิด
ครับ
อันนี้45
45 40
8,500
ไอ้นี่มันบล็อกเลือดบล็อกไฟยัง
5
บล็อกไซด์ครับพี่
บล็อกทายโอ้ยเดี๋ยวบล็อกเรียมแม่งถูก
เนี่ยพระพวกนี้เก่าๆนั่นเลยเนี่ย
แต่ก็ได้สวยนะ
แต่ได้สวยนี่มันได้นี่เติมเลย
บล็อกไฟยันจบ
นี่เดิมปี๊ดเลยเดิมปี๊ดเลยล่ะอันเนี้ย
พี่มั่วไปที่นั่ง
อันนี้มันได้ยันจบนะ
เนี่ยหลังหนูได้นะพี่บอกให้
มาเห็นแล้วเมื่อกี้มันมีแตกตรงนี้ไงพี่ครับ
แตกโคตรมันเลยอ่ะเอาไม่แพงเอาถ้าเอาอ่ะ
<laughs> ครับพี่
แบ่งไปพี่ซื้อมา5,000เอาไป3,000พอเอา หนังหนูตัวจริงไม่รั่ว
ตัวจริงตัวจริง
พระสายสิงห์บุรีไม่มีเหรออาจารย์อ่างทองอ่ะ
<laughs>
อาจารย์เก็บไว้เต็มเลยโบโบโบมีไหม
นะ
นี่ไงเอ้ยสิงห์บุรีไอ้เนี่ยอะไรนะหลวงพ่อ
พอโบยนะ
โบโบเลยอาจารย์
จรัญ
น้องก็ซื้อนะขาหล่อ
ใช่
อ๋อ
ชอบซื้อ
ครับ
โบยเหรอ
โว้ยวัด
โบโบไม่รู้เห็นอาจารย์เก็บไว้เต็มเลย
วังมะนาวเหรอ
นะ
อยู่ไหนวะ
วังมะนาว
<laughs>
โอ้ไม่เฉย เอ้ยพิมพ์มาเหสวนอาจารย์
ในสวน ไม่มีว่ะ
พิมพ์เลยวะจำไม่ได้แล้วที่อาจารย์ซื้อลง
นี่พิมพ์อะไรอ่ะ
ไอ้สมเด็จปกโพเปล่า
โอ้โหเหรอ
ปกโพ
หายไปยัง
หายไปแล้ว
อย่างนี้ครับพี่
โอ้โหนี่ตีไม่ถูกว่ะ นี่มันสำริดอ่ะ
ครับ
เอา เปิด9,000แล้วกัน
อืม
ดู เฮ้ยต้องเป็นหมื่นนะสำริดอ่ะ อันเนี้ยพี่บอกให้นี่สำริดเลยตัวจริงเลย สำริดตัวจริง
ชนกนี่เก่านะ
อันนี้สำลิดจริงพี่
ชนกสาริกาเนี่ยก็เก่า
นี่สำริดจริงเลยจะบอกให้ นี่มาก่อนพี่จี 15,000 หมื่นนี่จะถามพวกนี้ดูได้อ่ะเห็นเราซื้อไปหลายองค์แล้ว9,000
สาริกาเนี่ยได้มา
แล้วมันน่ารักด้วยอันเล็ก
แต่
สาริกาเก่ามาก
ด้วย
ไปไม่ถึงเลยดิพี่ <laughs> ห่างยอมหมดพี่
เท่าไหร่ว่ามาครับบอกมา เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมดิ นี่สำริดจริง สำริดหายากแล้วองค์เล็กๆด้วยยิ่งหายากเลย
ครับ
เพราะอิ่มสำริดเฮ้ยเห็นขายกันหมื่นสองหมื่น 20,000กว่ายังมีนะ
ต อนนี้ไม่ได้แล้วพี่
เหรอ เห็น20,000กว่ายังตีกันอยู่เลยเนี่ย
ครับ
สำริดอ่ะ
อะไรจ้ะ
นางกวักอะไร
นางกวักนางกวักครับพี่
ว่าอิ่ม
เออ สำริด
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนิ่ง
แปลกเลยนะพวกนี้มีอุดด้วยเหรอเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะ
มีอุดอะไรไม่รู้ครับพี่
มันตัด
เจ้าของคงอาจจะไปอุดเองครับพี่เนาะ
มันเหมือนอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์เขาต่อได้เลย
ต่อได้สวนได้เลย
ส่วนได้เลยพี่
ได้ชอบสวนมา
เกมเลย ซื้อแล้วอย่าให้ตายอ่ะมีกำไรอ่ะซื้อต้องมีกำไรอ่ะ
ได้ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็จะบอกว่าไม่ได้แค่นี้
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาซื้อมาเท่าไหร่
ใช่นะ
ตามเกมเลยพี่
ตามเกมตามเกม
เอ๊ะนี่คล้ายๆกันคนละหลวงพ่อ
พ่อพิงค์ครับพี่
เขาพิงเอา 2,500
2,500
นิยมนะ
พิงไหน
นี่เหรียญ พิฆเนศเนี่ยพี่
นี่5,000
5,000
เงิน
พิงไหน
จะลงยาได้5,000
พิงกันอยู่ ดูปลาอีกรอบอ่ะนะ จำเลย
เนี่ยพี่
นี่เอา เงิน นี่ซื้อเท่าไหร่7,500
โอ้75นะ
สภาพดีนี่
ครับพี่
สภาพสวย ไม่เป็นไร มีกำไรขาย
อะไรขาย
ไอ้สวยก็ 10,000 กว่าบาทนะอาจารย์
หายากหายาก เฮ้ยหมื่นกว่าบาทเขาตีกันหมื่นกว่าบาทจบ
มีแผงอาจารย์แผงเดียวแหละเหรียญนี้
ไม่มีหรอกโอ้โหเดินเนี่ยพวกนี้เราเดินเจอเราก็ซื้อหมดแหละ
หน้าใช่ ติดหน้าหน่อย ตอนนี้พระแผงอื่นไม่มีอะไรน่าสนนะมีแผงนี้เนี่ย
ใช่อันนี้
เออไม่มีหรอกเดินเดินไปเถอะพี่ก็เดินเดินว่า
อาจารย์เขาเล่นหน้าลาย
ครับ
มีทั้งเก๊ทั้งแท้แต่ไม่เป็นไรดูเอาเลยเนาะ
ดูอะไร
หนองวง
แต่ส่วนมากจะแท้นะ
อีน้องเล่นเครื่องรางแล้วชอบนี่เหรอมันก็
เออเนี่ย
ผมก็ยังมีอยู่เหมือนกันพี่
อ๋อยังไม่อยู่
เชียร์น้องก็แล้วน้องก็ไม่เอา
<laughs> ยังมีอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
บอกว่าเออถูกหน่อยก็ได้ถ้าจะเอาอ่ะอันนี้ดูง่าย
พี่อันนี้45ได้ไหม ไม่เป็นไรนะพี่ผมต่อเอาเท่าที่ผมไหวเกินผมยอม
ขายได้ไหมล่ะ
ห้าเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ลองดู
ขายได้ก็ขายไปน้องซื้อขององค์
ถ้าได้ก็เอาอะพี่ตอนนี้
อ่ะตัง
เอาไปไอ้เหี้ยโอ้โหได้ลูกพี่ตัง
ไป
แล้ว
สั่งแล้วพี่เพชรสั่งตัง
ขายน้องเขาไปมีกำไรเดี๋ยวเขามาซื้อ
นี่ตรงว่าตรงว่าเนี้ย
เท่าไหร่นะนี่ 45เหรอ
เนี่ยเหรอพี่มันพูดยากพี่
อันนี้45เหรอ
อ้าวต้องขายเขามีกำไรเขาจะได้มาซื้ออีก
45 45
9,000 13,000พี่
เออ
ใช่ไหม
โอ้เลขสี่ทั้งนั้นเลยมี40 45 45
13,000
จากมีวาสนาแบบพี่เพชรเก่าบ้าง
3,000
เพชรพระอุมา
เรียบร้อยครับพี่ 13,000ครับผม
13,000 โอเค
ยอดเลย นี่แหละพระเนี่ยอยู่ตามแผงนะเนาะเดี๋ยวก็ต้องเจอ
ใช่
เพราะพี่ได้มาจากตามแผงนะ นี่พูดตรงๆเลย
เนี่ย
เออตามแผงแล้วก็เก็บไว้ในบ้านอีก6 องค์
โอ้
ทีแรกเขาตกใจนึกว่าเก๊ ดูเหมือนไม่เลยนะ
ดวงพี่จริง
ดวงจะได้
ใช่วาสนาวาสนา
ๆดวงจริงๆพี่
น้องอาจารย์นะ
ใครวาสนามัน
ก็ไอ้องค์นั้นเนี่ยที่ต่อ2 ล้านเขายังหลุดเลยฮะอาจารย์
หลุดดิ
ต่อไป2 ล้านอาจารย์บอกโอ้โหแม่งยังหลุดเลยซื้อไม่ได้เลย
บ้าไหลไปเท่าไหร่นะ
สมเด็จแต่คนไม่มีวาสนาก็ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อาจารย์ยังเห็นเลยนะองค์นั้น2 ล้าน
บอยซื้อมารีบซื้อรีบซื้อแม่
ต่อ หลุด
หลุดเลย13
หลุด
ล้านไหลไป13 ล้าน
ไปเฮงๆครับพี่โชคดีครับขอบคุณมากครับพี่เฮงๆครับผมครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ มาสาย มาเที่ยงกว่า
มาช้าดีกว่าไม่มา
มาช้าดีกว่าไม่มาเฮงๆครับผมครับ ครับ
ผมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
พิษณุโลก
อ๋อครับพี่
ใบมะยม
ใบมะยม
มีกำแพงเพชรประสิทธิ์
อ๋อ พักกลุ่ไม่ค่อยได้นั่นอะไรตอนนี้นิ่งๆแล้วพี่เนาะ เฮงๆครับผมครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีพี่เฮงๆครับผม
เออน้องร่ำรวยร่ำรวย
สบายดีพี่
ฮะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะพี่
ร่ำรวยร่ำรวยน้อง
แน่นอนแล้วพี่ เฮงๆครับ
เดี๋ยวผมไม่
น่า อ้าวสวัสดีพี่สวัสดีครับ ตอนนี้จะสู้พระใหม่ไม่ได้แล้วดิเฮีย
อยู่บ้านน่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กล่องลังไอ้นี่เลย ฝาเบียร์เนี่ยสองลัง
หลังใหญ่ๆเลยครับนะ
บอกว่าให้ผมเหมาไม่ยอม
ครับ ไปเฮงๆครับเฮียโชคดีครับผมพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีไหมครับเฮียวันนี้ครับ
วันนี้เหรอ เงียบเงียบ
เงียบๆครับเนาะ
พอคนไปแล้วก็ พอ จับ <laughs> เบอร์หมดก็เงียบแล้ว
อ๋อเงียบแล้วครับ เขารอจับเบอร์เฉยๆนะครับเนาะ
เออ
เฮงๆครับผมครับครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีโชคดีกลับเหรอ อ๋อแน่นอน เก็บเลย ยอมก่อนพี่ราคา
ไปเท่าไหร่
ไหวน่าจะใกล้ๆ2,000นะพี่
เอาสองถ้วนแล้วกันนะ
องค์ละ2,000แล้วกันได้โอเคครับผม
โอเค แล้วอันนี้ที่ดูหน่อยได้ไหมว่าเป็นที่ไหน
อันไหนครับพี่นี่เหรอ
อันนี้
ค่าแท้นะพี่แต่เรื่องที่เนี้ยมันตอบยากครับพี่ ไม่ใช่พ่อโบยครับพี่
ได้อันนี้อันสุดท้ายได้ไหมอันนี้พอได้ไหม
แท้แน่นอนพี่ เดี๋ยวนะพี่ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้นั่นนะพี่แต่ขายยากฟอร์มนั่นใช่นะแต่มันขายยาก
ไหวเท่าไหร่พี่
ไม่ซื้อเลยพี่ปัญหาเยอะครับผม
อ่ะจริงเหรอ
ใช่พี่มันหนาแล้วมันตื้น ก็ 4,000 บาทนะ
เขาพูดเหมือนกันเลยนะ ปัญหาแบบกลัวมันจะไม่จบ
จริงพี่จริงๆแต่แท้แน่เบสิกอะไรหลายๆอย่างเนื้อหาแท้แน่นอนแต่ปัญหาเยอะใช่ครับพี่
อันนี้แท้อ๋อแต่ขายยาก
ครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ครับ
ได้เลย
ก็มีคู่นี้ 2,000 ของพี่ครับไปเลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอได้ซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ EP นี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับ